สวัสดีค่ะ วันนี้ภิรมย์จะมาชวนเพื่อนๆทำปลอกมาลัยกันนะคะ ปลอกมาลัยคืออะไรเพื่อนๆคนไหนที่มีหมอนข้างที่บ้านนะคะหรือว่ามีหมอนก็ได้เนาะมันก็คือตัวปลอกหมอนนะคะ อันนั้นแหละแต่ว่าอันนี้ก็คือเราทำมาลัยเนาะ มาลัยใช่ไหมคะเราก็ทำปลอกมาลัยก็คือตัวที่จะ ใส่เข้าไปข้างในเพื่อจะให้มาลัยของเราค่ะคงเชฟ ได้สวยงามเนาะเนี่ยค่ะถ้าเราไม่ใส่ปลอกมาลัยมันก็จะมี ความยวบตรงนี้ เวลานำไปคล้ององค์พระหรือฐานพระต่างๆค่ะตรงเนี้ยเขาจะมีความยุบไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ปลอกมาลัยอะค่ะ ตัวไส้ในอะค่ะ เขาก็จะไม่ยุบ แต่เขาจะคือเป็นเขาจะเข้าเชฟ เขาก็จะอยู่เป็นเชฟของเขาเป็นกลมๆไปเลยอะค่ะ ค่ะสำหรับการทำปลอกมาลัยเนาะเทคนิคง่ายๆเลยที่ภิรมย์จะมา บอกวิธีการทำเนาะอันดับแรกคือ สมมติว่าอันนี้มันก็ไม่ต้องสมมติเนาะเพราะว่านี่คือมาลัยจริง มาลัยอันนี้ค่ะเป็นมาลัยดาวเรืองเนาะสีเหลืองเพราะฉะนั้นตัวปลอกมาลัยอะค่ะเราต้องใช้ผ้า สีเหลืองเหมือนกันเนาะ จะเป็นผ้าคอตตอนผ้าอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้ พวงมาลัยพวงนี้มีความยาวที่ เท่าไหร่เอ่ย เพื่อนๆต้องวัดความยาวของมาลัยของเพื่อนๆนะคะว่ามีความยาวเท่าไหร่ พวงนี้มีความยาว17นิ้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ตัดผ้าเห็นไหมคะ ผ้าชิ้นนี้ยาว17นิ้ว เนาะ แล้วก็มาลัยของเพื่อนๆนะคะอย่างมาลัยของอ้อยอันนี้เนาะมีความกว้างที่2นิ้ว แต่ว่า เรามีเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะตรงเนี้ย ความกว้างของตัวช่องเนี้ย ให้เราวัดด้วยค่ะความกว้างของช่องมาลัยของอ้อยนี่มีความกว้างที่1นิ้วเนาะ แต่มาลัยอ้อยกว้าง2นิ้วเพราะฉะนั้นเราต้อง ตัดอันนี้ ความกว้างอันนี้ที่2นิ้ว เพราะว่าเผื่อเย็บ เนาะเผื่อเย็บแต่ว่าอันนี้อ้อย <laughs> 2นิ้วครึ่งได้ค่ะ อันนี้อ้อยตัดมา2นิ้วครึ่ง เห็นไหม2นิ้วครึ่ง เห็นไหมคะ อ่ะเนี่ย2นิ้วครึ่ง แต่ว่าเวลาที่อ้อยจะพาเย็บอะค่ะมันก็จะเหลือไส้ของมาลัยเนี่ยแค่1นิ้ว อีกอย่างหนึ่งที่อ้อยอยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่านี่ เข็มกับด้ายเนาะอุปกรณ์ในการทำต้องเป็นสีเดียวกันกับ เห็นไหมคะ ผ้าแล้วก็ตัว เรือนมาลัยนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนี่ค่ะใยสังเคราะห์สำหรับยัดเข้าไปเนาะ อ่ะแล้วก็ ก่อนจะเริ่มลงมือทำนี่ เราต้องฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ทุกครั้งที่อ้อยถักพวงมาลัยค่ะ อ้อยจะฉีดสเปรย์ แอลกอฮอล์ตัวนี้ ก็เพื่อฆ่าเชื้อเนาะเราก็ต้องป้องกัน ทั้งให้ลูกค้าทั้งเราด้วยเนาะฆ่าเชื้ออันนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆหอมมากเลยไม่ได้โฆษณานะนี่ของณนี เป็นแบรนด์ของณนีเป็นน้องที่อ้อยรู้จักเขาทำสเปรย์ แอลกอฮอล์อันนี้จะมีแอลกอฮอล์ 70% นะแต่ว่าเขาจะมีกลิ่นดอกบัวเนาะ หอม ฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็ได้กลิ่นหอมด้วยนะ ปกติสเปรย์แอลกอฮอล์ทั่วไปเนาะอันนี้แอบออกทะเลหน่อยนึงก็จะเป็นแอลกอฮอล์เนาะแบบ 70% แหละแต่เขาไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะ บางยี่ห้อก็มีกลิ่นเป็นกลิ่นมะลิเนาะแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นกลิ่นดอกบัวค่ะ เพื่อนๆเย็บมือก็ได้นะคะแต่เผอิญว่าอ้อยมีจักรเย็บผ้าเนาะอ้อยก็เลยใช้จักรเย็บผ้าเพราะว่า เวลาสอน มันจะได้เร็วจะได้ประหยัดถ้าเกิดว่าใครมีจักรเย็บผ้าก็ทำ มันก็จะเร็วเหมือนกันนะคะแต่สำหรับใครที่ไม่มีจักรเย็บผ้าเนาะแล้วก็อยากเย็บถ้าเกิดว่าเย็บไม่เป็นก็ เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะคะเดี๋ยวอ้อยจะสอนเย็บอีกทีหนึ่งเนาะเย็บด้วยมือให้สวยงามนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนมาดูซิ ปลอกมาลัย นี่เพื่อนๆเห็นไหม ทำเสร็จกันหรือยังคะอันนี้คือปลอกมาลัยนะที่อ้อยพาทำเมื่อกี้เนาะนี่คือหน้าตาของปลอกมาลัยค่ะก็จะเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้ แท่งยาวๆตามความยาวของมาลัยของเราเนาะ แต่ทีนี้ว่าอันไหนเดี๋ยวเราจะลองมาใส่กันดูนะ ก็จับใส่เข้าไปค่ะ จับเข้าไปนี่ ที่สำคัญเลยคือพวงมาลัยที่ อย่างอันนี้ค่ะพวงมาลัยที่อ้อยพาทำเนาะตามคลิปก่อนหน้านี้เนาะถ้าเกิดใครเพื่อนๆคนไหนได้ไปดูอะค่ะ คือพวงมาลัยเนี้ยมันจะยืดได้เพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำปลอกมาลัยตัวเนี้ยค่ะเรา วัดตามความยาวของมาลัยเราก็จริงยาว17นิ้วแต่เวลาเราทำออกมาแล้วเนี่ยค่ะมันจะหดลงมานิดนึงเพราะว่าเราจะมีการเย็บเข้าเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราจะไม่ทำขนาดของปลอกมาลัยให้มันเท่ากับตัวมาลัยเนาะ เพราะว่าถ้ามันเท่ากันนะคะเวลาที่เขามายึดกันแบบเนี้ย มันจะกัดภาษาบ้านเนาะ มันจะดันกันมันจะไม่สวย เราจะต้องทำตัวปลอกมาลัยตัวเนี้ย ให้มันสั้นกว่าตัวมาลัยของเราค่ะตัวเรือนมาลัยเนี่ยประมาณ ให้มันสั้นกว่าประมาณ1นิ้ว หรือ เพื่อนๆก็จับมันยืดมาเนาะเนี่ย มันจะได้เป็นเข้ารูปเนี่ยค่ะ เทคนิคของอ้อยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะทำความยาวตาม มาลัยเลยก็ได้ค่ะไม่ว่ากันแต่ว่าเทคนิคของอ้อยคือตัวปลอกมาลัยอะค่ะจะต้องมีความยาวที่สั้นกว่าตัวเรือนมาลัยประมาณสักครึ่งนิ้ว หรือ 2-3 นิ้วก็ได้ค่ะไม่ติดนี่พอเราใส่ไปแล้วเนาะ เราก็มาติดแป๊บอย่างนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตติดแป๊บก่อนนะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างได้ลองทำไปแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำมาลัยแล้วค่ะแล้วทำเป็นงานอดิเรกแต่ว่ามีจำนวนมากก็ คอมเมนต์มาใต้ภาพใต้ลิงก์วิดีโอนี้ก็ได้นะคะมาฝาก ถ่ายรูปมาเสร็จแล้วก็มาฝากอ้อยไว้นะคะพอดีว่าอ้อยจะมีเพจแล้วก็จะมีเว็บไซต์เดี๋ยวอ้อยจะเอาไปโพสต์ในเว็บไซต์ให้อีกทางหนึ่งเนาะช่วยกันโปรโมทเนาะ โปรโมทให้ฟรีนะไม่เสียตังค์นะส่งมาเลยนะ ส่งมาใต้ลิงก์ได้เลยหรือ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆเข้าไปในเพจ DIY and Craft at Home เพื่อนๆเข้าไป กดที่ message ค่ะเป็นส่งข้อความอะค่ะเพื่อนๆ เข้าไปที่กล่องข้อความเนาะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยค่ะมาให้อ้อยก็ได้ค่ะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะได้สื่อสารกันหรือง่ายๆเลยเพื่อนๆก็ใต้ลิงก์เนี่ยค่ะถ่ายรูปมาเลยค่ะ ถ่ายรูป นี่มาลัยเนาะอย่างมาลัยพวกเนี้ยเพื่อนๆก็ถ่ายมาถ่ายเป็นภาพให้สวยๆหน่อยเนาะหรือตามที่เพื่อนๆมีก็ได้ค่ะวางไว้ก็จัดให้สวยงามพร้อมกับเขียนราคามาให้อ้อยด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวอ้อยจะเอาไปจัดอาร์ตแล้วก็เอาไปโพสต์ในเว็บไซต์ Oops Society ให้แล้วก็จะมีFacebook แล้วก็เพจของ งานคราฟต์งาน DIY เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยว ส่วนช่องทางการประชาสัมพันธ์อื่นๆก็ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกเนาะแต่ว่าอันนี้เรากลับมาที่พวงมาลัยกันก่อน พาออกทะเลหลายหลายหลายครั้งแล้วนี่ไงคะเพื่อนๆสวยไหม พวงมาลัย เพื่อนๆหารอยต่อเจอไหมคะ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นพวงมาลัยที่เรามัดเนาะ ถ้าเป็นพวงมาลัยที่เรามัดอะค่ะมันจะมีจุดสังเกตรู้เลยว่าตรงไหนคือข้อที่เรามัดแต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคที่แบบ ที่อ้อยคิดขึ้นมาแล้วก็ลูกค้าชอบแล้วก็เนี่ยมาสั่งพวงมาลัยอ้อยเนี่ยหลายพวงแล้วเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจของลูกค้าด้วยเนาะเห็นไหม สวยไหม นำไปไหว้พระ ไปบูชาพระหรือว่า นำไป เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ององค์พระเนาะไม่ว่าจะเป็นฐานก็ดีข้อมือก็ดีหรือว่า ในรถก็ได้ค่ะ นี่ค่ะพวงมาลัยดาวเรืองนะสวยไหม เวลาทำผลงานออกมาชิ้นนี้แล้วมีลูกค้าชอบแล้วก็กลับมาซื้อเราใหม่มันเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอ้อยอยากจะฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงว่าการทำพวงมาลัยอะค่ะทำไปเก็บงานไป เวลาจะมีด้ายหรืออะไรมันโผล่มาเราก็รีบเก็บงานเลยอย่าปล่อยผ่านไปเพราะว่าบางทีเราลืมเนาะแล้วก็เวลาเราทำถ้าเกิดมันมีด้ายอะค่ะด้ายดึงโผล่ออกมาเราต้องรีบแก้ณตอนนั้นเพราะถ้าเกิดว่าเรามาแก้ทีหลังแล้วมันจะแก้ยากนิดหนึ่งเนาะแล้วผลงานมันจะไม่ปราณีตเพื่อนๆเห็นไหม อย่างพวงเนี้ยก็มีคนจองแล้วนะรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่เอ่ย พวงนี้960 บาท เพื่อนเชื่อหรือไม่ว่าเนี่ยพวงเนี้ย960 บาทแล้วก็มีคนจองแล้วด้วยนะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองหัดถักไว้นะถักไว้ อย่างที่อ้อยบอกไปแล้วก็สมมติว่าใครมีพวงมาลัยที่ถักไว้แล้วก็มีเยอะเนาะมีหลายแบบ แล้วก็ขายได้หลายราคาเพื่อนๆก็เอา ภาพที่ถ่ายเนาะแล้วก็บอกราคาอ้อยมาติดใส่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วเดี๋ยวอ้อยจะเอาไปโพสต์ขายให้ฟรีเนาะไปโปรโมทให้ฟรีนะ ช่วยๆกันนะเห็นไหม960 บาทแต่จริงๆแล้วอ่ะพวงเนี้ยความยาวที่17 นิ้วอ่ะอ้อยขายที่ 1,500 บาทแต่ด้วยความที่ว่าลูกค้าอ้อยอ่ะเขากลับมาสั่งอ้อยหลายรอบแล้วเราก็เลยทำเป็นโปรโมชั่นลดราคาให้เขาไปก็เหลือ960 บาทเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะ เฮงๆกันทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอ้อยจะมาสอนเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวติดตามนะคะบ๊ายบาย